ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้จะเป็นตัวของทักษะและเทคนิคการสอนนะครับ ทักษะการสอนก็คือความสามารถในการสอนให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ แต่ถ้าเทคนิคการสอนเนี่ยจะเป็นกลวิธีที่ช่วยให้วิธีการสอนมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนของทักษะการสอนนะครับ ก็จะมีหลายทักษะนะครับ ตามผู้จัดหลาย ๆ แบบนะครับ ทักษะสำคัญของการสอนก็เช่น การนำเข้าสู่บทเรียนนะครับ set instruction นะครับ การอธิบาย presentation การใช้คำถามนะครับ question การเสริมกำลังใจนะครับ reinforcement การสรุปบทเรียน set closure นะครับ การเร้าความสนใจ stimulation นะครับ การใช้กระดานชอล์กการกระตุ้นให้คิด active thinking นะครับ หรือการใช้สื่อการสอน media presentation นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตัวของความสามารถนะครับ ถ้าผู้สอนมีนะครับ ก็สามารถทำให้การสอนนั้นบรรลุวัตถุประสงค์ได้นะครับ มาที่ทักษะการสอนนะครับ หรือไอตัวของความสามารถในการสอนให้บรรลุวัตถุประสงค์นะครับ มันเนี่ยเกิดจากการฝึกฝนนะครับ เกิดเป็นความสามารถความชำนาญในการสอน เราเรียกว่าทักษะการสอนขั้นพื้นฐานนะครับ มาที่ตัวอย่างของทักษะการสอนนะครับ ตัวอย่างเช่น ทักษะการนำเข้าบทเรียนนะครับ เราอาจจะใช้การนำเข้าบทเรียนที่มีความสัมพันธ์กับเนื้อหา หรืออาจจะเป็นตัวของกิจกรรม การใช้นิทานเข้ามา การตั้งปัญหาหรือคำถามที่น่าสนใจ การสนทนาแลกเปลี่ยนกับนักเรียนนะครับ การใช้ตัวของละครบทบาทสมมุติ การใช้เพลง บทละครพื้นบ้านนะครับ การสาธิตในส่วนของวิทยาศาสตร์ หรือสิ่งที่มันแปลกๆนะครับที่ให้นักเรียนมีความสนใจ หรืออาจจะเป็นการฟังก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือทักษะการนำเข้าสู่บทเรียน เราสามารถเลือกใช้ได้ตามความถนัดของเรา หรือบริบทของวิชานั้นๆนะครับ เช่นวิทย์ก็อาจจะเป็นการสาธิต หรือการตั้งปัญหาขึ้นมานะครับ ทักษะการสอนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ วาจากริยาท่าทางนะครับก็จะแบ่งเป็นในส่วนของการเคลื่อนไหว การแต่งกาย เสียงท่าทาง สีหน้า และก็สายตานะครับ การเคลื่อนไหวเนี่ยเราต้องเดินดูให้ทั่วนะครับ เมื่อเราคุมชั้นเรียนหรือเราให้งานนักเรียนนะครับ และเราต้องเดินเข้าใกล้นักเรียนนะครับ เมื่อนักเรียนเนี่ยไม่สนใจ การเดินนะครับ ต้องเดินอย่างสง่างามนะครับ ไม่ช้า ไม่เร็ว ไม่ลนลานนะครับ และเราต้องเปลี่ยนที่ยืนบ้างนะครับ เวลาเราอธิบายไม่ใช่ยืนอยู่กับที่ตลอดเวลานะครับ ในส่วนของสีหน้าสายตานะครับ เราต้องมีอารมณ์ร่วมกับนักเรียน เมื่อนักเรียนตอบคำถามนะครับ และเมื่อนักเรียนเคารพขอโทษหรือขอบคุณนะครับ เราก็ต้องยิ้มพร้อมพยักหน้ารับด้วยนะครับ ท่าทางนะครับก็เป็นตัวของตัวเอง ส่วนของเท้าเนี่ยเราต้องไม่วางตามสบายเท้าสองข้างของเรานะครับ ควรอยู่ห่างพอสมควร เสียงนะครับต้องดังฟังชัด รอเรือรอลิงแล้วก็ควบกล้ำนะครับ ต้องให้ชัดเจน การแต่งกายนะครับให้สุภาพตามสมัยนิยมครับ และที่สำคัญต้องสะอาดและไม่ยับด้วย หรือทักษะของการสอนของในส่วนของการอธิบายนะครับ จะมีอยู่2แบบก็คือการอธิบายแบบนิรนัยนะครับ เป็นการบอกกฎหลักการก่อนแล้วค่อยยกตัวอย่างนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งจะเป็นแบบอุปนัยนะครับ คือการยกตัวอย่างออกมาก่อน แล้วค่อยสรุปมาเป็นผลว่า มันคืออะไร หรืออีกทักษะหนึ่งนะครับ ก็คือการใช้คำถาม โดยเราอาจจะใช้คำถามจากสื่อธรรมชาติก็ได้นะครับ เช่น ถ้ามดย้ายรังเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น หรือปลากระโดดน้ำเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเนี่ยมันหมายถึงว่าพายุกำลังจะมาหรือเปล่า ถ้ามันเกิดขึ้นในทะเล เราใช้คำถามที่เป็นสิ่งรอบตัวหรือสิ่งที่อยู่ในธรรมชาตินะครับ เพื่อเร้าความสนใจนักเรียนให้เข้าสู่บทเรียนของเราได้นะครับ โดยตัวคำถามจากสื่อธรรมชาติเนี่ยนะครับ สื่อเนี่ยมันก็มีทั้งสื่อแบบรายกลุ่มแล้วก็รายบุคคล ถ้ารายกลุ่มนะครับ เราต้องคำนึงว่าเด็กอ่อนเนี่ยต้องทำได้ ส่วนเด็กกลางเก่งก็คือทำได้อยู่แล้วนะครับ ไม่ควรทิ้งเด็กอ่อนไว้ข้างหลัง แต่ถ้ารายบุคคลเราก็ควรทำให้ เด็กเนี่ยหรือนักเรียนของเรานะครับ สามารถเลือกได้ตามความสนใจหรือความสามารถของเขานะครับ สิ่งสำคัญก็คือในเรื่องของการสอนนะครับ นักเรียนเนี่ยควรได้เป็นคนที่ออกแบบการเรียนของตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ